ท่านเปาครับ ตำรวจไปหาแม่น้ำหนึ่งเมื่อวานนี้
ได้ข่าวแล้ว เพิ่นบ่ได้ไปจับ เพิ่นไปขอเลขตั๊ว งวดต่อไป 35
ฮะ บ่แม่นเรื่องเลขบ่
สิจับเฮ็ดหยัง ภาษาบอกเลข ไปจับพวกขายเกินราคาพุ้นสิบ่ดีบ่
ฮะ เขาเจ้าว่าบ่มีคนขายเกิน 80 บาทได้ล่ะครับ
มันคิดว่าแม่นหมาซื้อเลขซะบ่เดี๋ยวนี้ฮะ พวกขายเกินราคาก็อยู่ข้างกองสลากนั่น คันแม่นงูด่างแหก็พันคอมันตายละปานนี่ เซาเว้า เลขงามๆก็ขาย 120 พุ้นน่ะ บัดไทบ้านไปซื้อใต้ดินบัดนำไปจับ บ่รู้ตนบัดยามเขาเจ้าแต่งขันห้าไปขูดต้นไม้บ่ ขี้คันคากก็ท้องเลินพุ้น
ปานนั้นบ่ครับ
ว่าสิใส่องครักษ์จันทร์เนี่ยลงไปตรวจสอบ บัดมื้อเช้าได้มาขออนุญาตลา
ปกติไอ้จันลาวบ่ค่อยลาเด้ครับ มื้อนี้ลาวลาไปเฮ็ดอีหยัง
กลุ่มลงทะเบียนคนละครึ่งแต่มื้อเช้าพุ้นน่ะ หน้าบูดโมโยอยู่ว่าลงบ่ทันหมู่ จ่มว่ามันหมุนติ้วๆอยู่ วีโทรศัพท์เข้าป่าจ้อย ลงยากคัก บ่แม่นป่านี่มันแล่นไปม้างสภาเขาแล้วบ่ กูละผู้หนึ่งลงบ่ได้